เรือพรแสงหนึ่งเป็นเรือขุดที่ได้รับการพัฒนาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเรือของบริษัทพรแสงมารีนจำกัด และเป็นบริษัทในเครือ เอส ซี เอส ไอ Group ที่มีประสบการณ์และมาตรฐานในการบริการ เรือพรแสงหนึ่งเป็นเรือขุดลอกแบบดูดเข้ายุ้งดิน Training Suction Hopper Dugger ที่มีขนาดความยาวทั้งลำ เก้าสิบห้า เมตร ความกว้าง สิบหก เมตร และมีความลึกที่ หก เมตรเลยทีเดียว ด้วยขนาดยุ้งดินกว่า ห้าพัน ตัน จึงทำให้เรือขุดพรแสงสามารถตอบโจทย์การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วย สอง ใบจักร ขนาดกว่า สองพัน แรงม้า ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า เจ็ด นอต และมีเครื่องปั่นไฟภายในเรือจำนวน สอง ชุด เพื่อจ่ายกระแสไฟให้ภายในเรือ พร้อมเครื่องกลางลำอีกหนึ่งเครื่อง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า สำหรับทำการดูดดินขึ้นมาให้เต็มลำภายใน สี่สิบห้า นาที เพื่อนำไปทิ้งตามเป้าหมายที่กำหนด ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องจักรที่มีคุณภาพ และสมรรถนะที่ดีของเรือพรแสงหนึ่ง พร้อมด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทำให้เรือพรแสงสามารถออกปฏิบัติการได้ตามเป้าหมายที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ เรือพรแสงยังมีอุปกรณ์การเดินเรือที่สร้างความมั่นใจในการทำงาน อย่าง Computer Set and Software Temple ดี เอส เอ็ม หนึ่งสามสอง ดี จี พี เอส D-Server Hydro Pro Navigation เอช จี พี สามสองศูนย์ ดี จี พี เอส และ เอฟ ซี วี Echo Sounder และเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในการทำงานที่ได้มาตรฐาน เรายังมีอุปกรณ์อย่าง Oil Boom Boom Seal Screen Fire Water System และนอกจากนี้เรายังมีทีมงานคุณภาพสำหรับทำการสำรวจพื้นที่ของพื้นผิวใต้น้ำก่อนทำงานและหลังทำงานจริงอีกด้วย ซึ่งมีอุปกรณ์สำรวจดังนี้ Computer Set and Software จี พี เอส Position ดี จี พี เอส Echo Sounder Hydrotech เรือพรแสงพร้อมตอบโจทย์ในการทำงานด้วยการพัฒนาและประสิทธิภาพที่ได้มาตรฐานระดับสากล